มารดาของดิฉันเป็นคนขยันขันแข็งรับผิดชอบเลี้ยงดูลูก ซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดคน ครอบครัวบิดามารดามีฐานะที่ไม่ค่อยจะดี บิดาปัจจุบันอายุเจ็ดสิบสามปี มักจะทะเลาะกับมารดาบ่อยๆ ในเวลาที่มารดาโกรธ ก็น้อยใจ คือเวลามารดาโกรธแล้วก็มารดาก็น้อยใจก็มักจะกล่าววาจาที่ทำให้ บิดาสะเทือนใจถึงแม้ว่ามารดาจะไม่ได้มีเจตนาอย่างที่พูดนั้น แต่บิดาก็รู้สึกเจ็บปวด คือพูดไปอย่างนั้นเองแต่ไม่ได้คิดอยากให้เป็นอย่างนั้น
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
เช่นไปตายซะเถอะ แต่ใจอยากให้เขามีชีวิตอยู่นาน
ครับ
มีหลายคู่ทีเดียวอย่างเงี้ย เมื่อไรก็จะตายทีก็หลวงพ่อเนี่ยเพราะแหมทำให้หนูลำบากพอเขาป่วยมาหลวงพ่อเจ้าขาทำไงก็จะมีชีวิตอยู่ โอ้ มันอะไรก็ไม่รู้ นี่นี่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันนะ
ครับ
พอเขาจะเป็นจะตายกันมาแล้วก็ มีปัญหากันมาทันที
ครับ
แต่บิดาก็รู้สึกเจ็บปวด ถึงแม้ว่าบิดาจะไม่ได้ทิ้งครอบครัวไปแต่ก็มักทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามหลายอย่าง ที่พอจะประชดมารดาได้ เช่นดื่มเหล้า คือบิดาก็ประชดด้วยการดื่มเหล้า ทำสิ่งที่ไม่ดีต่อหน้ามารดาต้องต่อหน้าเลยนะ
ครับ
ถ้าลับหลังก็ไม่มีอารมณ์จะทำต้องเอาต่อหน้ารู้สึกมัน
ครับ
มันอะไรนะ คันคันใจดี
ครับครับ
โดยเฉพาะการดื่มเหล้า แต่ทำไปบ่อยๆเข้าก็ติด เลยต้องดื่มเหล้าทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งเป๊ก
อ๋อ
โดยที่พื้นเพและบิดาเป็นผู้ที่มีนิสัยดี อบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นยามตกทุกข์ได้ยากอยู่เป็นนิจ มักจะเข้าไปไกล่เกลี่ยการทะเลาะวิวาทของบรรดาญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ด้วยเหตุผลที่ดีมาโดยตลอด ทั้งยังถนัดเรื่องหมัดมวย ในตอนที่กำลังวังชายังดีอยู่ คงเป็นเพราะเหตุนี้น้องชายของดิฉัน จึงได้มีนิสัยดื่มเหล้า การชกต่อยทะเลาะวิวาทเกเรซึ่งหนักกว่าผู้เป็นบิดาเสียอีก บ่อยครั้งที่เมาสุราชกต่อยทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล และก็มีเหมือนกันที่โดนผู้อื่น ลุยทำร้ายจนตัวเองบาดเจ็บหนักต้องถูกส่ง โรงพยาบาลบ้าง
ครับ
ทำสิ่งที่ไม่ดีมาโดยตลอดจนกระทั่งมารดาป่วย ลุยก็มั่งเขาลุยมั่ง
ครับ
อะไรอย่างนั้น เอ็งมั่งข้ามั่งอะไร เอ็งทีข้าทีอย่างนั้น มารดาป่วยด้วยโรคตับอักเสบวงเล็บตับวาย ป่วยเรื้อรังอยู่เป็นเวลาเก้าเดือน ก่อนที่จะละโลกในปีสองห้าสามหก เมื่ออายุห้าสิบหกปี
ครับ
อายุห้าสิบหกปีเท่านั้นเอง ในช่วงก่อนที่มารดาจะละโลกน้องชายของดิฉันได้รู้สึกสำนึกผิด และคิดว่าตนมีส่วนที่ทำให้มารดาป่วย และต้องทนต่อความเจ็บปวดเป็นระยะเวลากว่าเก้าเดือน จนละโลกไปในที่สุด คือเกิดความรู้สึกสำนึกที่ตนมีส่วนทำให้มารดา ช้ำใจเนี่ย เจ็บปวดทั้งกายทั้งใจเก้าเดือนเพราะรู้ซึ้งแก่ใจว่ามารดาเป็นห่วงตนเอง ที่เป็นคนเกเรมาตั้งแต่วัยรุ่น น้องชายของดิฉันรู้สึกละอายและเสียใจมากที่มารดาป่วยและกำลังจะจากไป เมื่อได้รับคำชี้แนะจากดิฉันและญาติญาติที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาว่า ให้หันกลับมาเป็นคนดี ให้ตั้งใจศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรม น้องชายก็ ขยันหยิบเอาหนังสือธรรมะมาอ่าน แล้วก็ปรับปรุงตนเองแก้ไขข้อผิดพลาดที่เคยทำมาในอดีตเอออันนี้ดีมาก
ครับ
ทำเอาเพื่อนๆที่เคยเกเรอยู่ด้วยกันทักเอาว่า นี่จะบ้าไปแล้วหรือไง
โอ้
อ่ะเป็นงั้นไป
โอ้โห
พอจะ ตอนบ้าก็บอกว่าดี
ครับ
พอจะเป็นคนดีก็
อ่าว่าบ้า
ก็บอกว่าบ้า
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันดิฉันได้มาถึงหมู่คณะของเรา ได้พบพระเดชพระคุณหลวงพ่อและก็ได้แนะนำให้น้องชาย ได้มาทำบุญกับวัดพระธรรมกายประมาณครึ่งปีที่ผ่านมานี้
ครับ
ชีวิตของน้องชายก็เหมือนกับได้พบแสงสว่าง ขยันขันแข็งรักและเข้าใจในการทำทานรักษาศีล และก็เจริญภาวนา พร้อมกับทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญ ชักชวนให้คนอื่นมาทำบุญกับวัดของเรา แต่เรื่องที่มารดาละโลกไปก็ยังคงอยู่ในใจของน้องชายมาตลอด หลายครั้งที่นั่งสมาธิแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลให้กับมารดา น้องชายมักจะรู้สึกชาชาไปทั่วทั้งร่างกายอย่างไม่รู้สาเหตุ
โอ้
ฟังทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
คำถามก็มีอยู่ว่า ตามคติความเชื่อของชาวจีน ถ้าหากบุคคลใดท่องพระนามของพระอมิตาพุทธเจ้าอย่างสม่ำเสมอ และมีความปรารถนาจะไปบังเกิดในแดนสุขาวดี เมื่อละจากโลกแล้วเขาย่อมจะไปเกิดที่ดินแดนที่มีความสุขเป็นนิรันดร์ที่นั่น ได้พบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าอมิตาภะสมปรารถนา มารดาของดิฉันก็ได้ปฏิบัติเช่นนั้น
อ๋อ
มารดาของดิฉันก็ได้ปฏิบัติเช่นนั้น
ครับ
จึงใคร่กราบเรียนถามว่า ปัจจุบันมารดาไปอยู่ณที่ใด อืมจะตอบว่ายังไงดีนะ
อืม ฝันในฝันครับ
ฝันในฝันเนาะ
ครับ
คือถ้าหากว่า ทางเถรวาทถือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย จะมีอยู่ในแดนเดียวคือแดนนิพพาน
ครับ
และบนแดนนั้นน่ะมีแต่พระนิพพาน
ครับ
ไม่มีปุถุชนเลย และการไปสู่แดนพระนิพพานนั้นน่ะ จะแค่ท่องพระนามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าน่ะ ไปไม่ถึง
ครับ
จะถึงได้ต้องทำกิเลสอาสวะให้มันหมดสิ้น
ครับ
เพราะกิเลสอาสวะความโลภความโกรธความหลงมันยังเหนี่ยวรั้งอยู่
ครับ
ให้อยู่ในภพสาม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเอ่ยนามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความเลื่อมใส มักจะไปอย่างมากแค่สุคติภพ
ครับ
สุคติโลกสวรรค์
ครับ
นี่เป็นทัศนคติของครูไม่ใหญ่นะจ๊ะ
ครับ
ไม่ได้ไปหักล้างหรือคิดจะไปหักล้างอะไรของใคร
ครับ
เพราะว่าบนพระพุทธเจ้าอยู่ได้แดนเดียวกันนั่นแหละ และบนแดนพระนิพพานไม่มีบรมโพธิสัตว์
ครับ
บรมโพธิสัตว์จะต้องอยู่ในภพทั้งสามเพราะยังไม่หมดกิเลส
ครับ
ยังสร้างบารมีอยู่ และถ้าได้ชื่อว่าเป็นบรมโพธิสัตว์ต้องเป็นนิยตโพธิสัตว์
ครับ
ที่ได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว ซึ่งมักจะอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิต
ครับ
มักจะอยู่ตรงนั้น แล้วก็ต้องสร้างบารมีกันยาวนาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้ามีอัครสาวกอัครสาวกของท่านเนี่ย ไม่เป็นบรมโพธิสัตว์
ครับ
จะเป็นพระอรหันต์
ครับ
ที่หมดกิเลสแล้วเท่านั้น
ครับ
จึงจะเป็นอัครสาวกตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
เห็นนั่งหน้าตาป๋าล้อเลยฮะ
<laughs>
วันนี้ไม่ค่อยสบายก็เล่าฟังเอาพอเพลินๆไปกันเถอะ
ทานครับเข้าใจ
ฟังเพี้ยนไปไหมเนี่ย
ไม่ครับ
อัครสาวก ต้องเป็นพระอรหันต์เท่านั้นโอลี่เท่านั้น
ครับ ครับ
ต้องหมดกิเลส ถ้ายังไม่หมดแล้วยังไม่เรียกว่าเป็นอัครสาวกคือสาวกผู้เลิศ
ครับ
ต้องเลิศในหมู่พระอรหันต์ เมื่อมารดาได้ปฏิบัติอย่างนั้นเนี่ย ไปได้อย่างมากก็สุคติโลกสวรรค์ซึ่งเดี๋ยวเราจะศึกษากันต่อไปว่า ท่านละโลกแล้วไปอยู่ที่ไหน
ครับ
แต่ว่าที่เขาว่าอย่างนั้นมีความสุขเป็นนิรันดร์นั่นน่ะมันมีที่เดียว คือนิพพาน
ครับ
และในนิพพานนั้นมันไม่มีวิมาน
ครับ
วิมานเนี่ยจะมีอยู่แต่บนในสุคติโลกสวรรค์
ครับ
สวรรค์ หรือที่สูงไปกว่านั้น นะจ๊ะ ของพรหมรูปพรหมอะไรอย่างนั้นอยู่ในภพสาม
ครับ
แล้วก็ถ้าอยู่ในภพสามก็ไม่ใช่ชีวิตนิรันดร์
ครับ
ต้องหมด กำลังบุญก็ต้องลงกันมาใหม่ ก็อันนี้ก็ เป็นทัศนคติหนึ่ง ไม่คิดจะไปแย้งอะไรหรอก
ครับ
แต่ว่าให้เป็น ความรู้
ครับ
เพิ่มเติมจากเดิมที่มีอยู่นั่นน่ะเพิ่มไปอีกนิดนึง
ครับ
มารดาไปที่ไหนอ่าเราก็มาดูกันเลย ท่านป่วยเป็นโรคตับอักเสบเจ้าของเคสเขาฟังกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ป่วยเป็นโรคตับอักเสบเรื้อรังเก้าเดือน เสียชีวิตเมื่ออายุได้ห้าสิบหกปีถือว่า อายุยังไม่ยืนเพราะไม่เท่ากับอายุเฉลี่ยของมนุษย์ ยุคนี้เจ็ดสิบห้าปี
ครับ
ก็ เราก็มาฝันในฝันกันดีกว่า
ครับ
หลายชาติที่ผ่านมา มารดาเนี่ย เคยเกิดเป็นผู้ชาย ท่านน่ะเป็นคนเกเร ทำให้แม่และภรรยาน่ะช้ำใจ
อ๋อ
และก็เป็นคนขี้เหล้าเมายา ไม่เป็นโลเป็นพาย ทำให้ภรรยาและแม่น่ะกลุ้ม
ครับ
ฐานะทางบ้านก็ไม่ค่อยจะดีเพราะขี้เมา แล้วก็เจ้าชู้ แล้วก็เกเร ไม่ทำมาหากิน ชอบชกต่อย ตายไปแล้วในชาตินั้นก็ไปนรก
อ๋อ
ที่เจอในปัจจุบันนี้แค่เป็นเศษกรรม
ครับ
ส่วนของกรรมเนี่ยไปใช้ในมหานรกแล้วก็ตามขั้นตอน
ครับ
มาขุมบริวาร เป็นเศษกรรม คือกรรมสุรา <coughs> เป็นเศษกรรมเท่านั้นเอง ตับอักเสบก็เป็นเกี่ยวกับ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยที่ เกเรแล้วก็ ทำให้แม่และภรรยาช้ำใจชาตินี้ตัวเลยเจอ
ครับ
เพราะว่าสิ่งเราทำสิ่งไรมันก็ได้อย่างนั้นแหละ ส่วนตับอักเสบก็เกิดจากเศษกรรมของสุรานั่นแหละ
ครับ
กับเศษกรรมที่ เกเรทะเลาะวิวาทกับคู่กรณี นำพรรคพวกไปรุมทำร้ายจนคู่กรณีน่ะเสียชีวิต
อ๋อ
สองอย่างนี้แหละทำให้อายุสั้น
ครับ
แล้วก็เป็นโรคตับอักเสบเรื้อรัง เก้าเดือนแล้วก็ มีความทุกข์ทรมาน ด้วยลูกและพ่อบ้าน ตอนนี้ ตายไปแล้ว ตอนป่วยใกล้จะตายก็พยายามภาวนาถึงอมิตตพุทธเจ้า
อ๋อ
อรคนกับความ เศร้า
ครับ
เสียใจ ใน บุตร ชายและสามี
ครับ
มันปนๆกันอยู่เนี่ย
ครับ
อมิตาพุทธะแหมเธอไม่น่าทำเลยเนี่ยอมิตาพุทธะลูกเอ้ยนี่อุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งแต่อยู่ในท้องเนี่ย
อ๋อ
สั่งสอนอะไรอบรมไม่ดีเลี้ยงดูต่างๆลูกไม่น่า
ครับ อ๋อ
ทำให้แม่ช้ำใจไปเกเรอมิตาพุทธะนี่มันเป็นอย่างนี้นะลูกเอ้ย แม่ก็เบื่อเบื่อจังแต่ไม่รู้จะทำไงอมิตาพุทธะอันนี้ ดูนี่เนี่ยเห็นไหม อะไรต่างๆนี้เข้าใจว่าจะระคน
เข้าใจครับ
ระคนกันอยู่
ครับ
ระคนกันอยู่ เหมือนน้ำใสปนน้ำโคลนเนี่ย
อ๋อ
จิตจึงไม่ผ่องใสเท่าที่ควร
ครับ
แต่ถึงกันนั้นก็ตามด้วยจิตที่เลื่อมใส ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ก็เลยไปเกิดเป็นเทพธิดายักษ์
อ๋อ
อยู่ในชั้นจาตุมหาราชิกาสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง
ครับ
มีวิมานเป็นโลหะสำริด
โอ้
ยังไม่ถึงกับเป็นเงิน
ครับ
และก็มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพน้อย
ครับ
บุญยังน้อยอยู่ แต่ปัจจุบันนี้ค่อยๆดีขึ้นจากบุญที่เพิ่งจะมาดีในภายหลังเนี่ย ที่ลูก ลูกสาวลูกชายได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
ครับ
ก็ค่อยๆมีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
เป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ทีนี้น้องชายถาม ว่าบ่อยครั้งที่น้องชายดิฉันนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้มารดา แล้วรู้สึกชาไปทั้งตัว จึงมีความสงสัยว่า ฟุ้งหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ครับ
เป็นอาการที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติหรือว่ามารดาดลบันดาลให้เกิดขึ้น
ครับ
คือนั่งสมาธิแล้วชาเนี่ย
ครับ
ไปทั้งตัว อาการชาน่ะมาเกิดขึ้นจาก การที่ใจน่ะรวมเป็นสมาธิได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าขั้นปีติ
ครับ
ปีติยังอ่อนๆอยู่ หมายความว่าสมาธิ ได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
ก่อนที่จะก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ที่โล่งโปร่งเบาสบายขยาย
ครับ
สว่างวูบอะไรกัน ไม่ใช่มารดามาดลบันดาล
ครับ
ชาอย่างนี้ชาทั้งตัว มารดาดลบันดาลไม่ได้
ครับ
ต้องหลับตาสัมมาอรหังนั่นแหละ จนกระทั่งคำภาวนาหายไป และใจมันนิ่งในระดับหนึ่งนิดๆบางคนก็ชาบางคนก็คัน
ครับ ครับ
เหมือนมดไต่ไล่ตอม
ครับ
บางทีก็ขนลุกสู้ซ่า
ครับ
บางทีก็หัวใจเต้นตึกตักบางทีก็ตัวขยาย
ครับ
ติดข้างฝาบางทีก็ตัวยืด
ครับ
เหมือนติดศีรษะติดพื้นบางทีก็ตัวย่อเอ้ยศีรษะติดเพดานบางทีก็ตัวย่อ ติดพื้นบางทีก็ตัวหมุนโคลงเคลง
ครับ
บางทีก็กระโดดเหมือนกัน กระโดดกระโดดกระโดดเขาเรียกบางคนก็ไปเรียกว่าเหาะเหาะ เหาะเบื้องต้น
ครับ
เหมือนเครื่องเครื่องบินของวินเบอร์ออวิลไลท์ ตอนบินใหม่ๆมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง อุเพงคปิติ เหมือนกบขึ้นลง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 
ครับ
อันนี้เป็น อาการหนึ่งของปิติอ่อน
ครับ
ๆยังไม่ใช่ปิติขั้น สูง แต่บางคนก็ ไม่เจอตรงนี้นะเจอ โล่งโปร่งเบาสบายข้ามกันไปเลย
ครับ
ไหนใครโล่งโปร่งเบาสบายมั่งยกมือ อ่าเยอะแยะใครชามั่ง
นั่งนั่งเลยจ้า
ยังไม่ชา
<laughs>
คันมั่งอ่ะ
ขันมี
มดไต่ลายตอมแต่พอคำคำไม่เห็นมีเลย
มี
เหมือนมด ไม่มีอะไร บิดาและน้องชายของดิฉันรู้สึกเสียใจที่มีส่วนที่ทำให้มารดาอายุสั้น จะมีวิธีใดจะชดใช้ในสิ่งที่เคยทำไปแล้วในอดีตอ๋อ เลิกเหล้า เลิกดื่มเหล้าแบบหักดิบ เลิกเกเร แล้วก็หันมารักษาศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหก ไม่ดื่มสุรา
ครับ
แล้วก็หมั่นทำทาน เช่นตอนนี้เทศกาล หล่อ หลวงปู่
ครับ
ทองคำ เราก็มาทำ ทองคำอ่ะนะ
ครับ
เอามาหล่อหลวงปู่เป็นต้นนะเป็นต้น
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติธรรมะทำใจหยุดนิ่งสัมมาอรหังเรื่อยไป อย่างนี้แล้วก็ลืมเรื่องในอดีตซะ ปัจจุบันก็ให้ทำอย่างนี้แหละ
ครับ
ก็จะทำให้ ชดเชย ในสิ่งที่ทำผ่านมา แต่บุญก็ส่วนบุญนะจ๊ะ กรรมก็ส่วนกรรม เมื่อก่อนที่ดิฉัน ยังไม่ได้ฝึกสมาธิ คราใดที่คิดถึงมารดาจะมีความรู้สึกหดหู่ซึมเศร้า น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่หลังจากที่ได้ฝึกสมาธิแล้ว ความรู้สึกซึมเศร้าและอาการที่น้ำตาไหล ได้หายไป ตามทันไหม
ทันครับ
ตอนคิดถึงก็เศร้าน้ำตาไหลหดหู่
ครับ
แต่ต่อมา พอมาฝึกสมาธิ เมื่อแสงสว่างโล่งเกิดขึ้นภายในแทน ความรู้สึกซึมเศร้าและอาการน้ำตาไหลก็ได้หายไป
ครับ
คำถามคือ ความเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเพราะว่ามารดาได้รับบุญที่ดิฉันและพี่น้องได้อุทิศไปให้แล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่จ้า อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของ ใจหยุด
ครับ
พอใจเป็นสมาธิพอใจหยุดมันก็หลุดจากเศร้า
ครับ
เศร้านะมันจะเศร้าซึมเซ็งเครียดเบื่อกลุ้มนะมันจะเกิดตอนใจไม่หยุด ไม่นิ่ง ไม่นิ่งไม่หยุด พอใจหยุดมันก็หลุดเลย พอหยุดก็เห็นแสงสว่าง พอแสงสว่างในใจก็เริ่มบริสุทธิ์ หลุดออกจากใจที่มืด ไม่ได้เกี่ยวกับมารดา
ครับ
ได้รับบุญที่ อุทิศไปให้ไม่เกี่ยวกันมันคนละเรื่อง
ครับ
มาเรื่องของตัวเราเองที่ ทำใจได้ถูกส่วนถูกต้อง ถึงความสว่างที่เกิดขึ้นภายใน ทำให้ ออกจากความเศร้าซึมเซ็งเครียดเบื่อกลุ้มนั่นแหละมาสู่ความสุขแล้วก็เบิกบานแทน
ครับ ครับ
ก่อนที่ดิฉันจะได้รู้จักวัดพระธรรมกายดิฉันเคยเข้าวัดจีนในสิงคโปร์มาก่อน ซึ่งได้รับการปลูกฝังว่าไม่ให้ยึดติดกับสิ่งใดๆเลย ทั้ง ก่อนที่จะทำบุญ ขณะที่ทำบุญและหลังจากที่ทำไปแล้วก็ไม่ให้นึกถึงบุญ
อ๋อ
ให้ทำไปเลยโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น
อ๋อ
ดิฉันกับสามีก็ได้ทำบุญสนับสนุนวัดจีนมาโดยตลอด แต่เมื่อได้มาเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาได้ยินเรื่องราวต่างๆได้ทำการบ้านที่คุณครูแม่ใหญ่สอนให้ลูกๆนึกถึงบุญที่เคยทำมาทุกๆบุญ ดิฉันกับสามีก็สามารถทำการบ้านข้อนี้ได้ค่ะ
อ๋อ
ถึงแม้ว่าใหม่ๆจะรู้สึกขัดแย้งอยู่บ้าง
ครับ
แต่พอทำจนคุ้นแล้ว นึกถึงบุญทีไรก็ปีติในบุญทุกครั้งไป
อ่า
เห็นไหมล่ะข้อแตกต่างเห็นไหม
ครับ
นึกแล้วมันปีติใช่ไหมล่ะ
ครับอืม
ก็บอกแล้วไง
ครับ
ไอ้ที่ว่าทำใจให้ว่างเขาเอาทำอย่างนี้ลูกเอ้ย ก่อนทำบุญเนี่ย ทำใจให้มันว่างๆจากความตระหนี่ความหวงแหน ความ ฟุ้งในเรื่องราวต่างๆคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ความโกรธ ความพยาบาท ความกำหนัดยินดีในกามหรือคิดเบียดเบียนใครนั่นแหละ ให้ว่างๆจากสิ่งเหล่านั้น
ครับ
ให้ใจมันจะได้ใสๆ ท่านสอนถูกแล้วล่ะคือไม่ให้ยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นแต่ไม่ใช่สิ่งใดๆเลยไม่ใช่
ครับ ครับ
สิ่งไม่ดี ให้หลุดจากสิ่งนั้น แล้วก็ให้นึกถึงแต่สิ่งที่ดีๆ ใจมันจะได้ใส และกำลังทำก็ทำใจให้มันปลื้ม จำภาพที่ ตัวกำลังทำความดีเอาไว้จะได้ปลื้ม เลื่อมใสในพระรัตนตรัยเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นภาพ
ครับ
มาปรากฏในตอนบั้นปลายของชีวิตเลย
ครับ
และนึกเมื่อไหร่เนี่ยนึกถึงภาพของการกระทำความดีใจมันจะปลื้มจะมีปิติ เพราะฉะนั้นหลังจากทำแล้วก็ต้องนึก นึกแล้วมันก็ปลื้ม
ครับ
พอปลื้มบุญมันก็เกิดขึ้นพอใกล้จะละโลกไอ้ภาพที่ปลื้มปลื้มเหล่านี้มันจะมาฉายให้เราเห็นอยู่คนเดียว
ครับ
แล้วเราก็ปลื้ม ถ้าตอนนั้นทำว่างๆไม่นึกถึงบุญเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวบาปมันจะได้ช่องนะลูกนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องนึกถึงบุญเอาไว้แหละ จึงจะถูกหลักวิชา
ครับ
ตอนแรกไม่เข้าใจก็แย้งก่อนไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ไม่แย้งแล้วก็ดีใจด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นนะว่างจากสิ่งที่ไม่ดีนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่างหมด ทั้งตระหนี่และบริจาคก็ไม่ใช่
ครับ
ถ้าว่างจากการบริจาคมันก็ตระหนี่
ครับ
ถ้าว่างจากตระหนี่มันก็จะบริจาค
ครับ
มันต้องว่างจากตระหนี่
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ตระหนี่ทีเหนียวมาเป็นบริจาคทีเหนียว
คร
อืม
ั บ
นี่ไง อ่ะอีกนิดหนึ่ง
ครับ
มันมีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นโอ้กับดิฉัน เหตุที่ทำให้ดิฉันได้รู้จักวัดพระธรรมกายและหมู่คณะที่อยู่สิงคโปร์นับเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของดิฉันก็ว่าได้ ดิฉันและสามีมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนามานานแล้ว มักไปวัดจีนในสิงคโปร์เพื่อศึกษาธรรมะ สนทนาธรรมกับพระภิกษุเป็นประจำ สามีและดิฉันรักในการทำทานและรักษาศีล แต่ก็ยังไม่เคยได้ลงมือปฏิบัติธรรม อย่างจริงจัง
ครับ
ประมาณแปดเดือนที่ผ่านมาตรงนี้น่าสนใจ
ครับ
ดิฉันได้ไปตรวจร่างกายด้วยการสแกนและเอ็กซเรย์ ผลการตรวจสอบระบุว่าดิฉันเป็นมะเร็งเต้านม
อ๋อ
และมีเซลล์เนื้อร้ายที่เติบโตพัฒนาอย่างรวดเร็ว
ครับ
หมอแนะนำผ่าเอาเนื้อบางส่วนออกมาตรวจเพื่อความแน่ชัด ตอนนั้น ดิฉันรู้สึกโลกทั้งโลกหมุนคว้าง
อ๋อ
ทำอะไรไม่ถูก จึงบอกปฏิเสธหมอไปก่อน รู้เพียงว่า ภายในสามเดือนจากนั้น ถ้าเซลล์เนื้อร้ายโตขึ้นกว่าเดิมหนึ่งเท่าตัว จะเป็นอันตรายมากจำเป็นต้องเอาออก
ครับ
ดิฉันผ่านวันแต่ละวันไปด้วยความทุกข์และความกลัวอย่างยากที่จะบรรยายเป็นคำพูด สามีของดิฉันพยายามทุกวิถีทางที่แสวงหายาวิเศษ หรืออะไรก็ตามที่มีผู้บอกว่าดีมาทดลองใช้รักษา พร้อมกับอธิษฐานจิตขอความเมตตาต่อพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์อย่างสม่ำเสมอ
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งเหตุอัศจรรย์ก็ได้บังเกิดขึ้น นี่ตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้
ครับ
สามีของดิฉัน ไปเจอหนังสือประวัติหลวงปู่วัดปากน้ำฉบับภาษาจีน
อ้า
อ่า
ว
วางขายอยู่ในร้านหนังสือทางพระพุทธศาสนา
ครับ
เขาอ่านแล้วรู้สึกเคารพศรัทธาในปฏิปทาของหลวงปู่
อ๋อ
และเรื่องการช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก จึงอยากให้ดิฉันได้อ่านและทดลองปฏิบัติตามวิธีที่เขียนเอาไว้ในหนังสือ
ครับ
โอ้โห
โอ้
สามีนี่ดีเหลือเกินเลยเนี่ยเป็นคู่บุญคู่บารมีกันจริงๆเลยเนี่ย
โอ้ ครับ
ซึ่งในขณะนั้นดิฉันยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแนวการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายเลย ด้วยความหวังที่เหลือเหลืออยู่เพียงน้อยนิด
ครับ
ดิฉันก็ลองทำตามคำแนะนำภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ไปเรื่อยๆไม่ทราบว่าเวลาผ่านไปนานเท่าใด สิ่งอัศจรรย์ก็ได้บังเกิดขึ้นนี่ตรงนี้โอ้โห
อ่า
ฉับพลันนั้น ดิฉันรู้สึกห้องทั้งห้องสว่างไปทั้งหมด
โอ้
สว่างมากแต่ก็แปลกที่ไม่รู้สึกแสบตา
ครับ
แสงนั้นดูเหมือนจะส่องจากด้านบนศีรษะ ฉายสว่างไปทั่วทั้งร่างกายจนถึงอุ้งเท้า
โอ้
รู้สึกเป็นสุขมากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ครับ
ที่น่าอัศจรรย์ที่สุดก็คือความทุกข์กังวลใจกับความกลัวที่มีอยู่ ได้ปราศนาการไปจากใจของดิฉันจนหมดสิ้น
โอ้
ขณะนั้นรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าและหลวงปู่ได้มาโปรดดิฉันแล้ว
ครับ
เมื่อครบกำหนดสามเดือน
ครับ
ดิฉันเข้ารับการตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่ง ที่โรงพยาบาลเดิม ผลการตรวจก็ปรากฏว่า
หาย
เนื้องอกอันตรธานไปแล้ว
ว้าว
เซลล์เนื้อร้ายที่เคยแผ่กระจายอยู่ในนั้นก็ฝ่อไปจนเกือบหมด
ว้าว
ทำเอาคุณหมอคนเดิมรู้สึกตกตะลึงกับผลการตรวจ ซึ่งคาดการณ์ว่าป่านนี้ในตัวของดิฉันคงจะเต็มไปด้วยเซลล์เนื้อร้ายนั้นแล้ว
ครับ
แต่คุณหมอกลับย้อนถามดิฉันว่าไปรับการผ่าตัดรักษาที่ไหน
อ๋อ
ทำไมเนื้อร้ายถึงไม่มีแล้วล่ะ
อ๋อ
เนี่ยหมอเนี่ย
โอ้
มันยังไงนะ
<laughs>
สามีและดิฉันได้มาถึงหมู่คณะโดยอาศัยที่อยู่ที่พิมพ์อยู่ในตอนท้ายเล่มของหนังสือ
อ๋อ
ตามมาจนพบศูนย์ปฏิบัติธรรมสิงคโปร์ ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนา มาอย่างต่อเนื่องถึงปัจจุบัน ทั้งได้เป็นกัลยาณมิตรชักชวนให้ญาติมิตรสัมพันธชนได้มารู้จักวัดของเรา และดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางบุญโดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปพร้อมๆกัน ตอนนั้นก็เป็นประวัติการสร้างบารมีสร้างอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อ
อ่า นี่คือเรื่องราวของ Case Study ในคืนนี้